จังหวัดตรังนอกจากจะขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองที่มีทะเลสวย หาดทรายขาวสะอาด มีจุดดำน้ำใต้ทะเลที่สวยงามแล้ว ตรังยังมีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติอีกหลายแห่งที่เป็น unseen ของไทย เช่นทะเลแหวกที่ถูกโอบล้อมไปด้วยน้ำสองสี ป่าชายเลนที่สวยงาม อุดมสมบูรณ์ด้วยต้นโกงกางกว่า 3,200 ไร่ ภูมิทัศน์แปลกตาและแตกต่างจากป่าชายเลนที่อื่น และสิ่งที่เต้ยพลาดไม่ได้ก็คือการเดินขึ้นเขาเพื่อไปชมวิว 360 องศาที่โอบล้อมไปด้วยภูเขาและทะเล ตามด้วยการทานอาหารทะเลที่ทั้งสดและอร่อยแบบไม่อั้น จากนั้นผมก็ไปตามหาต้นยางต้นแรกของประเทศไทย ที่อำเภอเล็กๆอำเภอหนึ่งที่มีสถานีรถไฟ เป็นสถานีสุดเส้นทางฝั่งอันดามัน ย้อนรอยประวัติศาสตร์เมืองท่าเก่าแก่ของจังหวัดตรัง กับทริปเขาจมป่ากันตัง ความปังที่ไม่ได้จบแค่ที่ทะเลครับ สวัสดีครับ ผมเต้ย go went gone ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่เขาพับผ้ารีสอร์ทครับ ก็เมื่อคืนนะครับผมมาพักที่นี่นะ โดยขับรถเพียงแค่ 20 นาทีจากตัวเมืองจังหวัดตรังเท่านั้น และเพื่อนๆก็จะได้เจอกับบรรยากาศที่พักท่ามกลางหุบเขาแบบนี้เลยครับ ซึ่งบรรยากาศหน้าห้องพักกับวิวภูเขาที่อยู่ด้านหน้า และได้ทานเนื้อกระทะ มันเป็นอะไรที่ฟินมากครับ แถมที่นี่ครับเขายังมีร้านอาหาร และร้านพับผ้าคาเฟ่ โดยคาเฟ่ที่นี่ครับเขานำแป้งสาคูมาทำสาคูโมจิขนมญี่ปุ่น เจ้าแรกในจังหวัดตรังเลยครับ จากนั้นครับผมก็เดินทางต่อไปยังวิสาหกิจชุมชนล่องแพบ้านน้ำราบ ซึ่งชุมชนแห่งนี้ครับมีธรรมชาติหลากหลายให้สัมผัส ให้ชื่นชมผืนป่าชายเลนอันอุดมสมบูรณ์ที่เกิดจากการร่วมแรงร่วมใจกันอนุรักษ์ฟื้นฟูของชาวชุมชน ก็เดี๋ยวผมจะพาไปรู้จักพี่ที่จะนำเที่ยวของเราในวันนี้กันครับ
ครับสวัสดีครับผมพี่วุฒิบ้านน้ำราบนะครับเป็นประธานวิสาหกิจกลุ่มล่องแพบ้านน้ำราบจังหวัดตรังครับผม
คือคนดังของจังหวัดตรังนะทำไมที่นี่ถึงชื่อว่าบ้านน้ำราบอะครับ
คือเมื่อก่อนที่นี่เขาเรียกบ้านน้ำรอบคือน้ำอยู่รอบๆแต่ว่าเจ้าหน้าที่อำเภอเนี่ยเป็นลงชื่อผิดกลายเป็นบ้านน้ำราบก็เลยกลายเป็นน้ำราบจนปัจจุบัน
อ๋อ อ๋อแค่นั้นเลยใช่ไหมจุดเด่นของที่นี่คืออะไรครับ
ครับผม จุดเด่นของที่นี่ก็คือจะเป็นปูม้าปูม้าก็คือมีปูม้ากินตลอดทั้งปีมี ถ้ามรสุมหรือลมพายุไม่เข้า ปูม้าเราก็จะมีกินตลอด แล้วก็เราก็จะ ฟื้นฟูด้วย เพราะว่าที่ได้แม่ปูไก่นอกกระดองมา เราก็จะเอามาเพาะแล้วก็เอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเพื่อเป็นการฟื้นฟูให้กับ อาชีพของเราครับ
อันนี้คือไข่ปลาหมึกอันนี้
ครับผมนี่ไก่ปลาหมึกหอม หมึกหอม นี่ไก่ปลาหมึกหอม
อ๋อไข่ปลาหมึกหอมเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะ
ครับผม ครับผม
พอเป็นตัวมันเป็นยังไงครับเป็นปลาหมึก
ใช่นี่กล่องละตัวนี่ข้อละตัวเป็นตัว
อ๋อกล่องละตัว อ๋อ
อันนี้ไก่หมึกกระดองลองสังเกตดูลูกมันอยู่ข้างในเห็นยังลูกอยู่ข้างใน
อ๋อมีลูกอยู่
เห็นไหมลูกมีลูกเดี๋ยวเอาอันนั้น
มันไข่ปลาริวกิวไหมครับเนี่ย
ครับคล้ายๆกันแต่มันจะเป็นลูกมันอยู่
อ๋อมีลูกอยู่ แล้วตอนนี้บริเวณที่เราอยู่นี่คืออะไรครับ
สันหลังมังกรแหวกบ้านน้ำราบครับผม
ตรงนี้มีทุกวันไหมครับ
มีทุกวันครับผมแต่ว่าเวลาแต่ละวันเนี่ยมันไม่ตรงกันครับผมมันจะหมุนเวียนตั้งแต่1ค่ำถึง15ค่ำครับผมตามระดับของน้ำบนทะเลแหวกเนี่ยเราจะเห็นสันทรายที่สวย แล้วก็ถ้าน้ำแห้งเยอะๆเนี่ยเป็นยามันจะความยาวมันประมาณ2 กิโลเมตรแล้วก็มีปลาดาวมากมายเป็นพันๆตัวเลยครับผม
ครับ อ๋ออย่างนั้นนะต้อง snorkel ลงไปเหรอ
ไม่ต้องครับผมอยู่บนพื้นทรายเลยครับผม
อ๋อจริงเหรอ
ครับ
เกาะกระดานที่ได้อันดับหนึ่งของโลกนี่อยู่ตรงไหนนะครับ
อยู่ด้านหน้าเราเลยครับผมนี่เกาะกระดานครับผม
อ๋อเกาะกระดานอยู่นั้นนะครับ อ๋อ
แล้วก็เกาะมุกจะมีตั้มมรกตที่เป็น unseen ของไทยแลนด์อยู่ครับผม อยู่ใกล้ๆกันหมดเลย
ครับ
ครับผม
หากมองจากบนเรือบริเวณนี้ครับก็คงจะเหมือนกับผืนป่าโกงกางทั่วไปแต่หากมองจากมุมสูงจะเห็นผืนป่าโกงกางตรงนี้ถูกแยกออกเป็นเกาะกลางโดยมีรูปร่างสามเหลี่ยมคล้ายรูปหัวใจเลยครับ ตรงนั้นคนพบได้ไงครับที่หัวใจ
คือมีคนบินพารามอเตอร์ผ่านไป แล้วก็เห็นเป็นรูปหัวใจ ทีนี้เขาก็เอาไปบอกต่อที่นี้ชุมชนก็ได้รับรู้ว่าเนี่ยมัน
อืม อ่า
ก็เลยเอาโดรนขึ้นไปทดลองบินดูก็เป็นรูปหัวใจจริงๆครับผม
ครับ คือไม่มีใครสร้างใช่ไหมครับ อ๋อไม่เป็นเอง
มันเป็นเองโดยธรรมชาติเลยครับผม
เองธรรมชาติอ๋อ
ครับผม
เดี๋ยวต่อไปนะครับผมจะพาไปขึ้นเขายอดนู้นครับ เขาจมป่าใช่ไหมครับตรงนั้นเขาจมป่านะครับ ทางขึ้นนี่ขึ้นยากไหมครับพี่
ขึ้นไม่ยากมัน ช่วงที่ว่ามีต้นกูกลางก็เราจะดับไม้ไฟไปเพราะว่าถึงตีนเขาใช่ไหมถึงตีนเขาเราจะขึ้นไปเรื่อยๆมันไม่ชัน
ไม่ชัน
คือมันเป็นเนินขึ้นสบายสบาย
อันนี้ระยะทางกี่เมตรได้ครับ
ก็ประมาณขึ้นไปกลับประมาณ700ว่าเมตร
อ๋อ 700แสนครับในกระเป๋ายังไรมา
น้ำครับ
อ๋อหนามาให้เอาหนาเตรียมพอมาให้พีพีอ่ะโอ้ยขอบคุณครับ
ครับ มีหลาย
ต่อไปจะเริ่มเป็นไม้ไผ่แล้วครับ <laughs> นี่ ทางก็ทำไม่ดีครับ จุดที่แสดงว่าใกล้ถึงแล้วนะครับ ก็คือจะมี ถ้ำให้มุดให้ลอดนิดนึงครับ ในที่สุดก็ถึงแล้วครับ ตรงนี้เป็นเกาะอะไรมั่ง
อันนู้นเกาะลีบงอะ
อ๋อรู้เกาะลีบงนะครับ
อันนี้เกาะกระดานค่ะ
เอาเกาะกระดานอยู่ตรงนี้
แล้วก็
ทะเลแหวกเมื่อกี้ที่เราไปตรงนั้น
ตรงนู้นอะ
อ๋อตรงนู้นอ่ะ
ที่มันเป็นทรายขาวๆแล้วก็กุ้งเกาะมุกค่ะ
เกาะมุกตรงนี้นะครับเกาะมุก
นู่นเกาะหัวใจที่เราไปเมื่อกี้
เอาเกาะใจตรงกลางนั้นนะ
สาเหตุที่เขาลูกนี้ชื่อว่าเขาจมป่าเนี่ยครับพี่วุฒิบอกผมครับว่าคือถ้ามองไปจากหมู่บ้านนะครับมันจะมองไม่เห็นเขาลูกนี้เลยมันจมอยู่ในป่าแต่พอขึ้นมาบนเขานะครับเรามองกลับมาเราเห็นวิว360องศาเลยครับ สำหรับผมเขาลูกนี้ชันพอสมควรเลยครับแนะนำให้เพื่อนๆใส่รองเท้าผ้าใบขึ้นไปเลยนะและพอใกล้ถึงยอดเนี่ยครับหินจะคมพอสมควรพกถุงมือไปด้วยก็ดีครับ
ต่อไปก็จะเริ่มเข้าอุโมงค์โกงกางนะครับ นี่แล้วเขาก็เตรียมอาหารมาให้ครับ
ปิดท้ายกับชุมชนบ้านน้ำราบนี้ด้วยการทานข้าวของชุมชนครับ ซึ่งอาหารที่ทางชุมชนจัดมาให้นะครับบอกเลยครับว่าใครที่ชอบทานอาหารทะเลที่นี่คือสวรรค์ครับเพราะในมื้อนี้ครับเราจะได้ทานของทะเลสดๆที่เป็นวัตถุดิบจากในชุมชนถูกนำมาปรุงแต่งให้กับนักท่องเที่ยวแบบเราได้ทานอาหารแบบอร่อยมากเลยครับ และผมก็ขับรถมาที่อำเภอกันตังครับ ซึ่งในอดีตนะครับกันตังเป็นเมืองท่าสำคัญแห่งหนึ่ง ทางฝั่งมหาสมุทรอินเดียเลย และที่นี่ครับก็ยังเป็นต้นกำเนิดต้นยางต้นแรกของประเทศไทย ตั้งแต่สมัยที่ยังใช้ชื่อว่าสยาม โดยพระยารัศดานุประดิษฐ์มหิศรภักดี เป็นผู้นำเมล็ดยางพาราเข้ามาเป็นชุดแรกของไทยครับ โดยโรงแรมที่ผมมาพักนี่ครับเป็นโรงแรมที่เคยเกือบร้างเก่าสุดในอำเภอกันตัง สู่โรงแรมโฉมใหม่ที่มีชื่อว่าสิริชัยดีไซน์โฮเทลครับ ห้องที่ผมมาพักนะครับเป็นห้อง Standard Room ขนาดกระทัดรัด แต่มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ตกแต่งสไตล์มินิมอล ให้ความรู้สึกเหมือนไปญี่ปุ่นเบาๆเลยครับ หลังจากเก็บของอาบน้ำเสร็จ ผมก็ลงมาข้างล่างครับ โดยเขาจะมีพื้นที่ไว้นั่งทำงาน ทานกาแฟ พบปะสังสรรค์ รวมทั้งขนมโบราณ ของฝากของที่ระลึกจากชุมชน มารวมไว้แล้วที่นี่เลย และผมก็ได้นั่งคุยกับบาริสต้าคนนี้ครับ ชื่อน้องกวงทายาทรุ่น 3 ผู้แปลงโฉมโรงแรมสิริชัยครับ และผมก็สะดุดตากับแก้วกาแฟใบนี้ คือถ้าสั่งแบบ take away ครับ น้องเขาจะใช้กระป๋องอลูมิเนียมที่นำไปรีไซเคิลและกลับมาใช้ซ้ำได้ น้องเขาให้เหตุผลว่าเป็นเป้าหมายของโรงแรมสิริชัย ที่ต้องการทำให้โรงแรมเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมให้มากที่สุดครับ และน้องกวงยังอาสาพาผมเดินเที่ยวบริเวณโรงแรมด้วย กับที่แรกคือสถานีรถไฟกันตังครับ ซึ่งความหมายของคำว่ากันตังนะครับสันนิษฐานว่าเป็นภาษามาลายู หมายถึงเครื่องชั่งวัดตวงวัดสิ่งของ โดยมีสถานีรถไฟกันตัง เป็นสถานีสุดทางรถไฟฝั่งทะเลอันดามันครับ ซึ่งในอดีตครับใช้รับส่งสินค้ากับต่างประเทศ ทั้งสิงคโปร์ มาเลเซีย อินโดนีเซีย โดยในปัจจุบันนี้นะครับได้รับประกาศขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานของจังหวัดตรัง จากกรมศิลปากรครับ และมาต่อกันที่ร้านคาเฟ่ที่ตกแต่งในสไตล์จีนฮ่องกง ได้กลิ่นอายของความวินเทจย้อนยุค ซึ่งเราจะได้ดื่มด่ำและลิ้มรสอาหารจากบรรพบุรุษสำรับฉบับกันตัง แบบสไตล์เปอร์นารากัน สู่มุมมองใหม่ๆ ให้ทุกคนได้ลองกับลิงเชิญบิสโทรแอนด์คาเฟ่ครับ
เป็นเมนูที่ทำยากที่สุดในร้านนะครับ เพราะว่าเหมือนตัวเผือกเนี่ยต้องใช้เผือกที่ใหม่ แล้วก็ไม่แก่หรือว่าไม่อ่อนจนเกินไปครับ หลังจากนั้นเอาไปนึ่งแล้วก็นำมานวดกับน้ำมันหมูครับสัดส่วนต้องให้ได้นะ เพราะว่าบางรอบเนี่ย เชฟเองก็ยังนวดไม่ได้ครับ ไส้ด้านในก็จะเป็นไส้สูตรของทางร้าน จะมีความกรอบความนุ่มความหอมครับ จิ้มกับน้ำจิ้มบ๊วยครับ น้ำจิ้มบ๊วยเนี่ยเราเคี่ยวขึ้นมาใหม่ จะมีความหอมความเปรี้ยวและความเผ็ดนิดๆ
นี่มีอะไรบ้างแป้งเหรอครับ
ไม่มีค่ะไม่มีแป้งมีไข่ปลาใส่มีกับ ตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูด
อ๋อนี่เป็นแบบนั้นพี่ นี่คือเป็นเมนูไข่ปลา นี่ไข่ปลาอะไรนะพี่
ไข่ปลาไข่ซบครับ
ปลาตะเพียนครับ
และในทุกๆเช้าครับบริเวณข้างโรงแรมสิริชัยนะครับจะมีคนมาต่อแถวซื้อขนมโบราณที่ใช้สูตรจากเมืองจีนหนึ่งเดียวในตรังเลยนั่นคือ
ขนมสี่ขานะครับ จะคล้ายๆกับ ถ้ามองเผินๆคนไม่รู้ก็คล้ายๆกับปาท่องโก๋นะครับ แต่จริงๆคือมีความต่างอยู่ มีอะไรครับมีอะไรตรงกลางนะครับ
มีน้ำตาลครับ
มีน้ำตาล
ขั้นอยู่ตรงกลาง
ปกติปาท่องโก๋เอาแป้งแค่มาชิดกันเนาะแต่นี่คือมีการม้วนนิดนึง พอม้วนปุ๊บเนี่ยกลายเป็นสี่ขานะครับ เดี๋ยวลองชิมดูครับครั้งแรกในชีวิตเลยครับ ใช่ผมว่านึกว่าจะมัน แต่ได้ไม่มันเลยครับไม่อมน้ำมันเลย แล้วก็มีความหวานอ่อนๆหวานอ่อนๆไม่ต้องจิ้มน้ำตาลอะไรเลยครับ
ปิดท้ายทริปนี้นะครับน้องกวงพาผมนั่งรถ3ล้อพ่วงข้างไปร้านบะหมี่อาหารเช้าเจ้าเก่าแก่ที่เปิดมายาวนานกว่า70 ปีครับ
สวัสดีครับ
นี่เขาจะแบบคีบเป็นจานเป็นกระป๋อง
อ๋อ
ที่นี่เด่นเรื่องอะไรนะครับ
หมี่ซั่ว
หมี่ซั่วครับไก่
พอช่วงหลังนี้มันจะมีหมูเพิ่มขึ้นมา สมัยพ่อนี่หมูไก่อย่างเดียวเลย
ครับ เอ๊ะทำไมต้องใส่เป็นแก้วเป็น
โอ้ยมันเปื่อยมากตั้งใส่เป็นหม้อใหญ่ๆตักไม่ได้เลย
อ๋อ
แต่เดี๋ยวกินดูแล้วละลายในปากเลย
นี่ครับ
เฉยๆมันก็เปื่อยแล้ว
ครับ
ไม่ทันกิน
หมี่ซั่วไก่ตุ๋นที่นี่นุ่มมาก นุ่มแบบไม่ต้องเคี้ยว คือมันละลายในปากเลยครับ แถมน้ำซุปเข้มข้น รสชาติกลมกล่อม อร่อยครับ เป็นไงบ้างครับกับทริปเขาจมป่ากันตัง ความปังที่ไม่ได้จบแค่ที่ทะเล ตรังเป็นจังหวัดที่นอกจากมีทะเลและชายหาดที่สวยงามแล้ว ยังมีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงามทั้งภูเขา ป่าชายเลน ทะเลแหวก เมืองเก่า และของกินมากมาย ถ้ามีโอกาสนะ อยากให้เพื่อนๆแวะไปสัมผัสเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ แบบปังๆ กับทริปตังปังปุริเย่ครับ ทริปหน้าผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนขอติดตามกันเลยครับ